สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความหวาดกลัว หวาดระแวง ขาดความเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ รวมถึงการเข้ามามีส่วนร่วมการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ ด้วยเหตุผลข้างต้นกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.เข้าไปดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างเร่งด่วน ควบคู่ไปกับงานด้านการดูแลรักษาความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โดยปรับปรุงแนวทางการทำงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในระดับตำบล ไปจนถึงระดับหมู่บ้าน ที่ยึดหลักการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง มาเน้นในการแก้ปัญหาดังกล่าว โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้าน จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีชื่อย่อว่าโครงการพนม เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สอบต.มุ่งเน้นดำเนินการ เพื่อแก้ปัญหาความหวาดระแวง ที่ประชาชนมีต่อเจ้าหน้าที่รัฐ โดยการลงพื้นที่ปฏิบัติงานกับพี่น้องประชาชน เพื่อให้เกิดความไว้วางใจ ความรักและความศรัทธาระหว่างกัน โดยภาครัฐได้จัดสรรสนับสนุนงบประมาณ ที่เรียกว่าถึงประชาชนโดยตรง เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีคุณภาพชีวิตที่ดี กินดี อยู่ดี ตามหลักเกณฑ์ความจำเป็นขั้นพื้นฐานของประชาชน
โครงการพนมที่ให้ประชาชนคิดเองตัดสินใจเองและดำเนินการเองสู่ชุมชนที่เข้มแข็งนั้น งบประมาณที่ลงให้ไปนั้นทางภาครัฐ ให้โอนเงินให้กับบัญชีโดยที่ทางหมู่บ้านไม่ต้องทำโครงการก่อน ทางภาครัฐนั้นให้ความไว้วางใจเชื่อใจประชาชน ประชาชนสามารถที่จะเอาเงินนั้นไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและความจำเป็นเร่งด่วนได้ทันที
โครงการพนมจึงเป็นอีกคำตอบที่สนองมิติด้านการพัฒนา เพื่อไปเสริมด้านความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อการแก้ไขปัญหาของความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการแก้ปัญหา อีกทั้งยึดหลักจริงใจ เชื่อใจ และให้ความสำคัญกับประชาชน คือการให้ประชาชนคิดเองตัดสินใจเอง และดำเนินการเองสู่ชุมชนที่เข้มแข็ง และเกิดภาพแห่งความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ของการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบไป